จริงไหมที่พนักงานแบรนด์หรูตัวซีนะคะ ชอบสแกนลูกค้าตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ ชิคจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ คือชิคอะไปเดินเล่นห้างหรูย่านเพลินจิตค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบชิคอะอยากได้ที่ปิดหูแบบหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแบบน่ารักดีก็เลยแบบว่าเดินเข้าไปในช็อปใช่ไหมคะเออพี่พนักงานเขาก็ถามว่า เอออยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างเงี้ย ก็เลยบอกไปว่าอ๋ออยากดูที่ปิดหูค่ะ แล้วก็โชว์รูปให้ดู เขาก็แบบมองหน้าแล้วก็บอกว่า อ๋อ อันนี้น่าจะไม่มีค่ะแบบหมดแล้วอะไรเงี้ย ชิก็โอเค ก็เลยแบบอ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะอะไรเงี้ย แต่คือสิ่งที่ได้กลับมาคือพอไม่มีค่ะหมดแล้ว เขาก็ทำหน้าแบบนี้ค่ะแบบ ไม่มีค่ะ แล้วก็ทำแบบเบะปากใส่ชิคทุกคน แล้วก็ชิคก็เลยสงสัยนิดนึงว่าทำไมถึงแบบต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยอะค่ะ ไม่เข้าใจ ตอนนั้นก็คือยังงงๆ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้แบบไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมหรือเดินเข้าแบรนด์นี้บ่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าแบบจริงๆสองสามวันก่อนก็มีเข้าไปเหมือนกันที่แบบพารากอนอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็คือพูดจาดีมากก็แบบบอกว่าแบบเออยังไม่มีนะคะ แบบยังไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ว่าถ้ามีเดี๋ยวยังไงแจ้งไปอะไรเงี้ย ก็คือแบบก็ nice อะไรเงี้ย คือเราไม่ได้ expect ว่าเขาต้องมา nice มาแบบยิ้มอะไร แต่ว่าไม่ต้องทำหน้าแบบไม่ดีใส่ได้ไหม แล้วก็แบบกรอกตาเบะปากชีไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร คือเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันควรจะต้องมีมารยาทหน่อยหรือเปล่า มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ?